ไปเบิ่งถาดพอได้บาดนี่ ให้ป้าแล้วพาไป มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อวันอาทิตย์เดือนกรกฎาเด้อค่ะยายดาวยายดาวมาวัดแล้วเด้อนี่ เออ ยายดาวสิไปเบิ่งถาด ถาดพ่อกับถาดแม่ยายดาว ผู้ย่างออกหน้าน่ะเอื้อยข่อยจ้ะ ยายดาวเป็นบ้าเป็นบอพี่น้อง ยายดาวไปไหว้ถาดพ่อกับถาดแม่อย่างดี ยายดาวลืมเอาอัน ยายดาวลืมเอาอัน ข้ามหมาก ยายดาวลืมเอาข้ามหมากไปให้อัน พ่อกับแม่เคี่ยว ได้กลับออกมาอีกจ้ะไปวัดเอื้อยแต่งให้เอ้า โตคือบ่เอาอันข้ามหมากไปให้พ่อว่าซั่นว่ากับแม่ว่าซั่นนะยายดาวมาใหม่อีกค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวมาใหม่อีกแล้ว ยายดาวจุดเทียนมองมองอยู่ จุดเทียนมองมองอยู่กับธูป <laughs> อืม นะคะ จุดธูปจุดเทียนอย่างดี จุดธูปจุดเทียนอย่างดีลืมเอาข้ามหมากให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเปื้อนจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ของแม่ยายดาวค่ะ จ้าพี่น้อง หลังจากยายดาวไป ไปวัดมื้อนั้นมาเนาะค่ะเนาะเป็นอ่า สี่ห้ามื้อละ มื้อนี้ยายดาวได้ไปบ้านพี่สาวมาค่ะ ไปบ้านพี่สาวมาไปหารูปเฒ่าพ่อเนาะค่ะเนาะ อ่าไปหารูปเฒ่าพ่อมาว่าสิพากันไปเฮ็ดอ่า รูปใส่ธาตุเฒ่าพ่อใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าสร้างตั้งแต่ ตั้งแต่ยายดาวเฮ็ดตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วนะ อัน รูปพ่อข่อยมันลึบออกค่ะพี่น้องจ้า รูปที่ปักอยู่อยู่หน้าธาตุนะพี่น้อง รูปที่ปักอยู่หน้าธาตุพ่อข่อยเนาะ มันลึบออกมันบ่เห็นเป็นพ่อข่อยเลยเออ ข่อยก็เลยว่า สิชวนเอื้อยข่อยนี่แหละพี่น้องเทิงฝนตกเด้อยายดาวไปมื้อนี้
เนาะค่ะ จุดธูปจุดเทียนอย่างดี
เบิ่ง ยายดาวตากผ้าไว้ อ่า
จุดธูปจุดเทียนอย่างดีลืมเอาคำหมากให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเปื้อนจักหน่อยค่ะ
ยายดาวไปอ่า บ้านพี่สาวมา ไปปรึกษาหารือกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะว่า เอ่อยายดาวสิ สิเปลี่ยนรูปธาตุให้พ่อเนาะค่ะเนาะอืมไปเมื่อเช้าพี่น้องเอ้ย ยายดาวได้มาเฮ็ดคลิปต่ออีกเพราะว่า อ่า มื้อนั้นไปวัดกับพี่สาวมาแล้วไปเบิ่งธาตุเฒ่าพ่อเบิ่งหยังธาตุเฒ่าแม่ก็ก็ยังใช้ได้อยู่ก็สิเฮ็ดแต่รูปให้เฒ่าพ่อเนาะค่ะเนาะ จ้างช่างเพิ่น บ่โดนฝนตกมาหะ รูปก็ออกแหมพี่น้อง ยายดาวก็เลยว่า สิชวนพี่สาวน่ะ ไปติดต่อร้านเฮ็ด กรอบรูปใส่ธาตุให้พ่อเนาะค่ะ อ่ามาฮอดมาถึงแล้ว ยายดาวก็สิจัดการสิ่งที่ค้างคาใจไว้เมื่อหลายปีที่บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลย ยายดาวก็สิมาจัดการ ดูแลบำรุงธาตุให้พ่อกับแม่เนาะค่ะ อ่าเพราะว่า พี่สาวเพิ่นก็ยุ่งยากต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ยายดาวเนาะค่ะเนาะ ที่เข้าไปดูแลในส่วนนี้ค่ะ ก็ มื้อยายดาวมาฮอดสกลนครที่แรกก็ เข้าไปเขตวัดอยู่ดอกแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง เข้าไปเขตวัดเขตวาก็เอิ้นหาพ่อหาแม่หมดล่ะว่ามาฮอดมาถึงแล้วเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วเด้อให้ปกปักรักษายายดาวกับลุงเคนเนตสนอกว่าอืม แต่ว่ายายดาวบ่ได้เฮ็ดอ่าคลิปเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปออกมา บัดทีนี้ก็ ยายดาวเลยว่า มันได้เวลาแล้วสิมาบอกพี่บอกน้องเนาะค่ะเนาะว่า อ่า ยายดาวสิไป บูรณะ ยายดาวสิไปบูรณะอ่าธาตุให้พ่อเนาะค่ะ จัดการให้มันแล้วเรียบร้อย ก็ มื้อนี้ก็เป็นแค่ว่า ได้ไปไปเลือกเอารูปค่ะรูปเฒ่าพ่อมาใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่า อันใดที่มันดูดีเฮาก็สิเอารูปแผ่นนั้นไปให้ช่างเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ มื้อนี้ พี่สาวกับพันว่าง อีกจักสองมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ สิได้ไปหาช่างให้เพิ่นมามาเฮ็ดบำรุงธาตุให้เฒ่าพ่อใหม่เนาะค่ะ จั่งใดยายดาวก็สิมาอัปเดตให้ฟังเรื่องเฮ็ดธาตุเฒ่าพ่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้อ่า ยายดาวฝากเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อยายดาวไปวัดนะคะเช้านั้นยายดาวไปวัดตั้งแต่ตี อ่าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ พี่สาวเป็นคนลุกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตั้งแต่ตีห้าครึ่งเนาะค่ะยายดาวเป็นคนขับรถออกไปรับพี่สาวเราไปวัดนำกันค่ะพี่น้องจ้า ได้ไปวัดไปว่าไปตรวจตาเบิ่ง ธาตุเฒ่าพ่อแน่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่แน่เนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อ่าตามเวลาสะดวกของเฮาพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ยายดาวก็ขอให้พี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคน จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ เว้นระยะห่างนะคะเด้อโควิดก็ยังระบาดหนักอยู่ค่ะอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ